วันนี้เราจะมาเล่น ZooRacers กันนะครับ ไม่ได้เล่นหลายวันครับ เราไปเล่นกันเลยครับว่าวันนี้จะได้อันดับเท่าไหร่เนาะ วันนี้เราจะมาเล่น ZooRacers กันนะครับ ไม่ได้เล่นหลายวันครับ เราไปเล่นกันเลยครับว่าวันนี้จะได้อันดับเท่าไหร่เนาะ เพื่อนเข้ามาเล่นก็เอินได้เลยต่อให้ไม่มี เอ็น เอฟ ที ก็เข้ามาเล่นได้นะ ก็จะเป็นตัวฟรีเนาะ แต่ก็ตัวฟรีก็อาจจะเล่นสู้ยากนิดนึง แต่ว่า Game นี้อย่าลืมนะ ชนะโดยการใครเก็บเก็บเหรียญได้เยอะกว่ากัน ไม่ได้ฆ่ากันได้เยอะกว่ากัน เก็บเหรียญอย่างเดียว หนีเก็บก็ได้ เอ๊ะ ผมค้างหรืออะไร
First.
อุ้ย เดี๋ยว เออ โทษทีครับ งงเองเออเองครับ เหมือนจะแหลกๆนะโอ้ปิงสองร้อยเนี่ย ผมไม่ได้เล่นนานครับ ไม่ได้เล่นนานครับ งุมงามงุมงามไปหมดเลย
First.
ให้เขาเก็บไปก่อน เมื่อกี้เราเสียเปรียบไปเยอะเลย ไม่ได้ไปเก็บ แต่เมื่อกี้งงทำไมผมกดวิ่งไม่วิ่งเนาะ หรือผมไปกดโดนอะไร ยังงงๆตัวเองอยู่ ได้ไออยู่แล้ว เราจะเริ่มการไปก่อกวนนะครับ ไม่ได้เล่นนานนะ เอาจริงไม่ได้เล่นโห เกือบสิบวันหรือเปล่าไม่รู้ มีการไฟกันแล้วครับ อืม ปิงผมเยอะมากเลยอะ ผมว่าปิงเยอะมากเลย
First.
ไม่เป็นไรอะ ปิงเยอะเราก็สู้ สู้เท่าที่สู้ได้
First.
ไปครับ เขาต้องมาเอาผมคืนแน่นอน โอ้ยเขายิง Energy ผมหมดเลยเว้ย
Fast.
แบบว่ากำลังงงครับ เอาปืนมาผิดด้วยเนี่ย เอา Heavy Machine Gun มา มันต้องเอาเลเซอร์มาเพื่อนๆ ปืนนี้สู้ลำบากอะ เลเซอร์โกงสุดแล้ว โอ้ไม่ได้เล่นนานก็ไม่คุ้นชินอยู่นะ เออ เดี๋ยวไปเอาคืนนะครับ ตัวพิกเขาน่าจะเป็นระดับ ยู อาร์ นะ Ultra Rare ของผมเป็นแค่ เอส เอส อาร์ นะ ส่วนใหญ่คนที่เล่นบ่อยๆตอนนี้ส่วนใหญ่จะเป็น ยู อาร์ กันจะเยอะ มีแต่ผมหรือเปล่าก็ไม่รู้ ผมไปเล่นตัวนี้ดีกว่า โอ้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 ย เนี่ยเนี่ยผมบอกทำไมไม่ปืนเลเซอร์เนี่ยสู้ยากมากเลย แต่ผมว่าผมไม่เล่นนานก็มือแข็งอยู่เหมือนกันนะ รู้สึกว่าแบบมันไม่ลื่นปรื๊ดลื่นปรื๊ดเลย ยังไงก็ต้อง ไปเล่นที่หนึ่งอะ เขาจะตายอยู่แล้ว แป๊บ โอ้ขนาดฆ่าเขาแล้วยังได้ที่ที่สองอยู่เลยแปลว่าเหรียญเขาเยอะนะเนี่ย ตอนนี้ยอมยอมไปก่อนครับปืนก็เอามาผิด เล่นก็ไม่เล่นนานครับ ถามว่าเล่นใหม่สู้เขาได้ไหมก็อาจจะสู้ไม่ได้เหมือนเดิม <laughs> อ่า ยี่ยี่ยี่ ไปครับ แหม <laughs> เขาเก็บไม่ได้ ว้า
Fast.
ผมยิงปืนกลทิ้งก่อน ให้มัน reload ฮะ อัพไปอัพ เอาไป ช่วงนาทีสุดท้าย ครับหลบหลบ ยิงปืนกลตู้ตู้ ไอ้ ไปครับไหน โนโนอย่ามีใครตามมาเลยนะขอละขอละขอละ ไปละจ้า เก็บก่อน สบายใจแล้วชนะละ เอาชนะเฉย ดวงดีครับอันนี้คือดวงดีนะ อุ้ยอย่างมัน จบไปได้ด้วยดีตาแรก ปกติผมจะเล่นตัวแมวน้ำนะรอบนี้ผมเปลี่ยนไปเล่นตัวตัวนี้ไม่รู้ตัวอะไรจำไม่ได้แต่มันใส่หมวกกันน็อกเป็นผมมี ยู ยู ไม่ใช่ ยู อาร์ ดิ เอส เอส อาร์ ผมมีสองตัว ปกติจะเล่นตัวแมวน้ำเพราะว่าค่า Combat Power มันเหมือนมันภาพรวมมันสูงกว่า รอบนี้ก็เลยเปลี่ยนมาเล่น ตัวนี้ดูบ้าง เดี๋ยวเราลองใช้ปืนกลนะปกติไม่เคยใช้เลยนะไอ้ปืนกลใหญ่อะ ไม่ลองไม่รู้ เอาใหม่ แต่ผมว่าเอาเลเซอร์ดีกว่าเพราะว่าตอนบวกกันจริงๆตอนนั้นผมรู้สึกว่าเลเซอร์ยังไงก็แรงกว่านะ แบบ เดี๋ยวนะใช่นี้ตรงนี้ ไม่ไม่ใช่ดิมันอยู่ใน Heavy เปล่า ใช่ครับ หน้าไม้เคยลองใช้บอกเลยว่าใช้ยากมาก ไปครับไปลุยกันต่อ ชุบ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 ไปครับ มาครับ ต้องลุยครับต้องลุย ก็เพื่อนๆถ้าอยากมาลองเล่นนะ ตอนนี้ Game มันเปิดอยู่ใน Wanchain นะ คิดว่า chain ถัดไปที่เขาเปิด เพราะตอนนี้เขาวางเหรียญฟาร์มไปที่ Avax ไว้แล้ว คิดว่า chain ถัดไปที่ Game น่าจะลิงก์เข้าไปคือในวาไอใน Avax แต่คือถ้าคนที่อยู่ Avax เข้า Game มา ก็จะมาเจอคนที่อยู่ใน Wanchain นะ คือทุกอย่างมันจะมารวมกันตรงกลางนะ ก็คือมาจาก chain ไหนก็คือเข้ามาเล่นเจอกันหมด แต่ chain ที่สามผมไม่แน่ใจว่า Project เขาจะเปิดอะไร เออ แล้วก็มี Game ใหม่ มี Game Zoo Poker อนาคตจะมี Zoo Strike Game เกี่ยวกับทีมฟุตบอลเนาะ Zoo Poker Poker แล้วก็มีซูโน่ให้มันจะมาเล่นในอนาคตนะ ของ Game ของซูเขาที่จะออกมาอีก อย่าลืมอย่าลืม ช่วงนี้ราคาเหรียญกำลังลงเยอะเลย ไม่ใช่การนำการลงทุนนะครับ แค่พูดเฉยๆ <laughs> ใครมาสอยซูก่อนได้นะ เพราะว่าเขายังไม่มีแผนจะมีมิ้นตัวละครเพิ่มนะ ตัว เอ็น เอฟ ที อึ๊บ อืมได้ได้ได้ไนโตรครับ เพิ่มความเร็ว อืม อุ๊ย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 นะครับเป็นการต่อสู้การอย่างที่บอกนะ เพื่อนๆที่เพิ่งเข้ามาดู Game นี้ครั้งแรก ไม่ได้ชนะโดยการยิงฆ่าได้เยอะกว่านะ อยู่ที่การ point เลย เพื่อนๆจะเห็นมุมซ้ายล่างไหม point ที่เป็นสีขาวนั่นคือ point ยิ่งเก็บเยอะที่จะดูอันดับบนก็จะได้เหรียญซูเยอะในแต่ละตา ส่วนตัวสีทองทอง อันนั้นจะ จะไม่ได้เกี่ยวกับเหรียญซูเนาะแต่จะเป็นเหรียญใช้เฉพาะใน Game นี้โดยเฉพาะ ก็คือเอาไว้ซื้อ perk ในอนาคตหรือซื้ออย่างอื่นได้ใน Game นะ แต่ซูเนี่ยคือเหมือนเป็นคล้ายๆเหรียญของ Project ซูเลยเนาะเหรียญ governance ของซูเลย ใช้ทุก Game หมายถึงว่าใช้ซื้อทุกนู่นซื้อนี่ตัวละครอะไรอย่างเงี้ยของ Project เขาเลย อึชับอึชับอึชับ อย่างที่บอก Game นี้ไม่จำเป็นต้องเข้าไป fight นะ เน้นเก็บเหรียญแข่งเก็บเหรียญแต่การยิงฆ่ากันคือทำให้เหรียญของศัตรูตกได้ นะครับ ดังนั้นเราไม่จำเป็นต้องรีบไปอะไรเยอะ อุ้ยกะว่าจะไม่ชนแล้วเชียว อันดับหนึ่งมวยแต่ยึกยักครับ เรียบร้อยผมมีปืนเลเซอร์เหมือนกันแล้ว ต่อให้ผมไม่ใช่ ยู อาร์ ผมก็สู้นะ รู้สึกเมื่อกี้เลือดเขาไม่เต็มด้วยแหละเหมือนพลาสมาเขาไม่เต็ม เราก็เลยเสียเปรียบผมอยู่นิดนึง trade off กันแล้วกันเนาะ ได้เลือดได้เลือดก็ยังดี แต่อยากได้เอ่อพลาสมาต่อพลาสมาคือหลอดสีน้ำเงินเนาะเลือดเราจะมีทั้งหมดสองหลอดด้วยกัน หลอดสีเขียวเห็นมาข้างๆรถผมอะทางซ้ายรถผมเนี่ยนะมันมีหลอดสีเขียวคือเลือดหลอดสีน้ำเงินคือเขาเรียกพลาสมาเนาะใน Game พลาสมาหมดเลือดถึงจะลดนะครับ ส่วนอันขวา Energy เอาไว้กลางโล่เอาไว้ยิงปืน Energy มันจะลดปืนกลเนี่ยปืนเลเซอร์เนี่ย แล้วก็กลางโล่ก็จะลด <laughs> เออคุ้มอยู่เขาเลือดลดลงไปโอ้เยอะ เดี๋ยวไปเอาเขาต่อ ขอไปเล่นเขาต่อ ไฟครับไฟครับ อยู่ในสายไฟ เจ็บผม โอ้ยทำไมเขาไม่พังสักที รอบนี้เขาถึกมากเลยนะ เอาซะผมเกือบแย่แต่ถ้าบอกตรงๆเงี้ยผมจะสู้ลำบากเพราะว่า เขาเป็น ยู อาร์ นะผมว่าผมไม่ได้ เอส อาร์ เนี่ยมันจะโดนยิงแล้วเจ็บๆถ้าแบบไม่ขับวนตูดหรือยิงบวกแบบนี้เหนื่อย บอกเลยว่าสู้ยาก มันเป็นอะไรที่แบบ เลยว่าลำบาก โอ้ยได้พลาสมา ดีใจแต่ยังไม่ดีมากแต่ก็ดีกว่าไม่ได้ อื้ออื้อ อื้ออุ้ยไม่ได้เล่นนานอุ้ยอาอี เดี๋ยวเขาต้องมาหาผมแน่นอนนะเพราะว่าเขาต้องการเหรียญผมเนาะ ทำไมเขาไม่เก็บ ไปไปเราไปเอากล่องนู้น เอ้ย ยองมันโผล่ โอ้โห energy ผมซะด้วย ไอ้ฟ้าผ่าเมื่อกี้มันเป็นของที่ทำให้ แพ้ ปิ้ว อีกแล้ว อู้ ปิ้ว
Fast.
โอ้ย โอ้ย เนี่ย เนี่ย ไม่เล่นนานเนี่ย แอว ไปครับ เราอยู่ลำหนึ่ง เราเลือดก็น้อย อยู่ทำไมอ่ะ ตาม ตาม เขาตาม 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 โอ้ ได้เลือด ได้เลือดก็ยังดีครับ อ่า อ่า โชคดีครับ เจอคนเลือดใกล้หมด เราหลบก่อน เราหลบ เราหลบ ปึ๊บปั๊บ ปึ๊บปั๊บ นี่ครับ เอาไว้หนีด้วย โอ้ย แจ่ม มาอะไรพอดีขนาดนี้ ไป ไป วู้ อย่างมันครับ โอ้ย อุ้ย โชคดีรับตานี้ บางทีก็อยู่ที่โชคด้วยนะ บางทีแบบเล่นดียังไง ถ้าดวงไม่ดีบางทีแบบ ไม่เจอเหรียญ หรือเจอแต่คนไล่ยิงเราก็เหนื่อยอยู่ แบบมันนะมันนะ เล่นกี่ทีก็มันนะ นี่ไม่ได้เล่นสิบวันก็กลับมาเล่นก็ยังหนุกเหมือนเดิม เนี่ยฮะ จบได้เหรียญได้สามสิบสี่เหรียญซูเนาะ ก็เล่นไปเรื่อยๆเนาะ แต่ตอนนี้ซูเขายังไม่ให้ถอนออกมานะ หมายถึงว่าออกจาก Game ออกมานะ มันยังไม่ให้ถอน หรือเปล่า ไปดู แต่คิดว่าน่าจะใช่ อู้ ดอท Game อย่างเงี้ย ยังนะ น่าจะยังไม่ถอน ยังไม่ได้มี อะไรให้ถอนเนาะ ดูละ ไปครับลุยต่อ โอ้ วันนี้มีคนเล่นเรื่อยๆ เล่นกันสี่คนเนี่ยนะ สู้กันน่าดู มา อันนี้เป็น Game สุดท้ายของคลิปนี้แล้ว จบคลิปแต่ผมก็ยังเล่นต่อนะ กำลังหนุก แต่ว่าก็อาจคลิปหน้าสามตาน่าจะโอเคและ สามตาก็ คลิปก็ยาวก็น่าจะ ยี่สิบนาทีแล้วไหมอ่ะ ตาหนึ่งมันก็สิบนาทีแล้วนะ Game เนี้ยรู้สึก สิบหรือห้านาทีวะ ไปครับสถิติเรามาดีครับวันนี้ สองตาติด โชคด้วยนะ ไม่ได้ฝีมือหรอก โชคทั้งนั้น ดวงล้วนๆ ครับไปครับ ช่วงนี้ผมก็ติดเล่น Fruity Dino อยู่นะ ตอนนี้กิจกรรมเฟสสองแล้วด้วย แล้วเดี๋ยวไง เดี๋ยวผมจะมาอัดคลิปของ Fruity Dino เฟสสองด้วยนะ น่าจะอีกสองวันเนาะ ดีพรุ่งนี้ผมต้องเดินทางนิดนึง อือไปครับไป เออแล้วก็จะ อือ อือ ไปครับไป เก็บ speed ครับไปครับไป ปึ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บ ไม่ได้เหรียญ ของเนี้ยจะเหรียญมั้ง <laughs> คู่ปรับคู่ปรับ เอาไปเอาไป อยากได้ไป เดี๋ยวค่อยว่ากันตอนท้ายๆ โอ้ย นั่นไงไปนู้นไปนู้นอืมทั้งสองกล่อง นะครับ จะเป็นของเราเปล่าสองกล่องเนี้ย ไม่น่ามีใครมานะน่าจะมาคนเดียวเนี่ยแหละ มีเหรียญด้วย แม่ แต่เวลาเราตายอะไอเหรียญสีทองทองอะไอที่เป็นหกเหลี่ยมอะไม่ตกนะไอ ที บี อะตกเฉพาะตัว point สีขาว อย่าลืมนะ point ขาวเยอะ ก็ได้ขึ้นอันดับหนึ่งสองสามอันดับยิ่งเยอะแล้วเก็บ point เยอะก็จะได้เหรียญซูเยอะในตานั้นนะ ไม่ต้องมานั่งไล่ยิงแต่ถ้าคนชอบสายไล่ฆ่าก็แล้วแต่ ลักษณะ Game นี้ก็จริงๆก็คล้ายๆกับ พวก พับจี ป่ะหมายถึง feeling คือมีการ บีบบีบตัว map เนาะให้มาเจอกัน เพียงแต่ว่าเปลี่ยนเป็นขับรถ แต่เพียงไม่ได้มีฟาร์มของเยอะขนาดนั้นเนาะมีแค่เก็บ item มาใส่ยิงกัน นี่ผมได้หายตัวนะ ไปดูไหนหายตัวไปดูเขาหน่อย คือหายตัวเนี่ยปืนมันจะไม่ล็อก นี่ฮะต้องยิงต้องเล่นอย่างนี้ฮะเวลาสู้ เวลาสู้พวก ยู อาร์ เนี่ย แต่เวลาบวกจริงอ่ะผมสู้ไม่ไหวหรอกต้องเล่นแบบนี้แหละกองโจรกองโจรนิดนึง เพราะว่าตัวเราเป็นแค่ระดับ เอส เอส อาร์ เนาะจะไปสู้กับ ยู อาร์ มันก็กระไรอยู่ หมายถึงว่าบวกตรงๆแบบดื้อๆอ่ะ เขามาหาเราแล้ว <laughs> อยากคิวจัดอยากได้เหรียญคืนจัด ต้องยิงฮะต้องยิงหนีไปก็ไม่รอดแล้วครับเราต้องยิงให้เลือดเขาลดเยอะที่สุดเฮ้ยโหคุ้มเลย คุ้มเลย ได้เกินครึ่งพัดมาเขาหมด อืมเลือดตกตรงเขาพอดีเลยโชคดีจัง เนี่ยมากระดวงนะเรา คุณพริกนี่มากระดวง ต้องหวดกันอีกแล้วล่ะหวดกันหวดกันบ้าล่ะ อุ๊ยโดนโดนอ้อมตูดเหมือนกัน เขาเล่นแท็กติกเดียวกันปับปุ๊บ บี้บี้ อี ต่างคนต่างก็เลือดเต็มฮะ เรา ยู อาร์ เราก็บอกแล้วเราไม่ใช่ เราต่อให้เราไม่ใช่ เอส อาร์ เราก็ ยู อาร์ เราก็ เราก็ไม่สู้สู้ไหมไม่สู้ดีกว่า สนใจหน่อยดิ เออ จะเอาเลือดอยู่แล้วเชียว <laughs> เมื่อกี้ผมใช้หลักการคือวิ่งไปหาอีกคนหนึ่งเพื่อให้เป้าเขาไม่ล็อกผมคนเดียวไง ผมเลยได้มีโอกาสได้ยิงเลือดเขาไปเยอะเลย งงละ สิ่งที่เราทำก็คือพอเหรียญเขาตกเนาะเราก็เก็บด้วย เอาดีเอาดีเอาดีดีดี ยิงกันอยู่สองคนเนี่ย ไม่รู้ยังไง โอ้โหพาร์ทมาโอ้โหโอ้โหโอ้โหต้องรีบเลย รีบเลยจ้า เรียบร้อยผมสังเกตหลายทีแล้วนะเหมือนเวลายิงข้างหลังเนี่ยเลือดเขาจะลดหนัก เนี่ยผมสังเกตได้หลายทีเลย เขาจะพังละ แต่บวกข้างหน้าเนี่ยผมสู้ไม่ไหว เห็นปะพอบวกข้างหน้าผมสู้ไม่ไหวเห็นไหม โอ้โหใครจะเกิดที่ใกล้เหรียญเนี่ย เกิดโคตรไกล เกิดไกลหาย ผมอยากได้นั้นมากเลย โอ้ยโอ้ย เนี่ย เขาหนีผมแล้ว เพราะผมโดนไอ้นั่นเขาอยู่ ไม่รอดหรอกไม่รอดหรอกบอกเลย ยังไงคุณก็ไม่รอดผม ปืนจะหมดยิงกันยังไงว่าปืนจะหมด โอ้โหเผลอๆผมอาจจะฆ่าเขาไม่ได้นะ เพราะว่าปืนผมก็หมดด้วย ก็เดี๋ยวหาเขาก่อน ไม่น่าอยู่ไหนไกล ถ้าเจอ ถ้าเขาแอบอยู่หลังกล่องยังไงเป้าเราก็จะล็อกแต่ผมคิดว่าเขาวิ่งวนเนี่ยแหละ เฮ้ย ที่สามเลย <laughs> ปิดคลิปด้วยตาสุดท้ายครับ อยู่ไหน อยู่ไหน อย่าให้เจอ จริงๆเมื่อกี้ผมอาจจะตัดสินใจพลาดนิดนึงนะ อย่ายิง อ่า โอ้โห โอ้ย ได้ที่หนึ่งสามตาติด ดวงดีอีกแล้วมาเจอเขาตอนใกล้ตาย อันนี้คือไม่ใช่ฝีมือนะ ดวง เกือบแล้ว เกือบแล้ว ตอนแรกคิดว่าไม่ได้แล้ว มันนะ เล่นไงก็มันนะ ใครสนใจเล่นแนะนำเลย Game นี้เล่นในอนาคตจะเล่นในมือถือได้ด้วยนะ แต่ตอนนี้ยัง แต่ว่าแผนเขาคือเล่นในมือถือได้ ตอนเนี้ย ที่เล่นได้คือในคอมนี่คือได้ทั้ง พี ซี แล้วก็ได้ทั้ง iOS Mac นะ Mac ไม่ใช่ iOS ดิ ต้องบอกว่า เออ ใน Mac อะ ใน พี ซี กับ Mac เล่นได้ มือถืออนาคตจะเล่นได้เหมือนกัน ตานี้ได้ สามสิบ ซูเนาะ สามตาวันนี้ก็ได้จะได้มาสักร้อยซู ก็ตอนนี้ผมมี สองหมื่นสี่พัน วี ซูและ ยังไงวันนี้ผมก็ ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะ เออ ลืมเลยเนี่ย อัดๆไปเนี่ย เสียง Game ดังไปหรือเปล่า ลืมเลย ลืมดูเสียง ยังไงวันนี้ก็ถ้าชอบ Game นี้ หรือสนุกกับ Game นี้ก็ฝากกดไลค์ กด subscribe และกดกระดิ่งให้กับ All Play Studio ด้วยนะครับ บ๊ายบาย ไว้มาเจอ Game หน้ากันใหม่นะครับ